สวัสดีค่ะทุกคน เอ่อ ก็ต้องยอมรับเนอะว่าในช่วงโควิดเนี่ยมันทำให้ทุกคน โอ้โห ชักหน้าไม่ถึงหลัง บางคนโดน lay off บางคนบริษัทปิด บางคน ยิ่งคนเป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ย งานแบบอยู่ๆหายเลยจ้า ก็ตอนนี้ทุกคนพอชักหน้าไม่ถึงหลัง ทุกคนจะต้องแบบคิดละว่าแบบ เอ๊ะ จะต้องหาเงินมา มาดูแลตัวเองยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันไม่พอหรอกนะเงินที่แบบรัฐบาลช่วยหรือว่าประกันสังคมหรืออะไรใดๆก็ตามอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเจอคนหนึ่งเขาก็แบบมาบอกว่าเขาอะกู้หนี้นอกระบบมา คือดอกแพงมาก ดอกแพงขนาด เขาบอกว่าคิดเป็นวันด้วยซ้ำ เออ อันเนี้ยเขาบอกคิดเป็นวัน วันหนึ่งมันตกประมาณ สอง ดอกร้อยละสอง สองถึงประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน คือถ้าดอกร้อยละ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะเท่ากับถ้าคิดเป็นต่อปีอ่ะมันคือเจ็ดร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ เจ็ดร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นอาจจะ เจ็ดร้อย แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ต่อปีลองคิดดูสิ คือ มันเหมือนตกไปในหลุมที่แบบไม่มีวัน ไม่มีวันจะใช้หนี้หมดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นเขาเรียกดอกลอยไง พอดอกลอยดอกมันจะแพงนิดนึง ก็คือจ่ายแต่ดอกไป วนจ่ายดอกไป ส่วนอีกคนนึงก็จะเป็นหนี้แบบ เอ่อ ก็หนี้นอกระบบธรรมดานี่แหละ อ่า อันนี้จะไม่ได้คิดเป็นวันละ เป็น เป็นเดือน แต่ต่อเดือนก็แพงอยู่ดี คือพอคำนวณออกมาเป็นรายเดือนก็จะประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแบบ ใครจะไปจ่ายวะ คือนึกออกป่ะดอกเท่านี้อ่ะ เออ เพราะฉะนั้นในโลกความเป็นจริง ไหนๆจะต้องกู้ ไหนๆจะต้องเป็นหนี้ทั้งที มาดูกันค่ะ มันมีหลายวิธีที่คุณจะเป็นหนี้แล้วเนี่ย ดอกไม่จำเป็นต้องแพงถึงขนาดนั้น อย่าเพิ่งไปหาเจ๊ อะไรต่างๆนานาที่แบบดอก โอ้โห ขูดเลือดขูดเนื้อแบบนั้น มันยังมีหลายวิธี อ่า วันนี้เนี่ยเรารวบรวมมาให้หลายวิธีเลยที่แบบว่าจะไปกู้กัน เช่น ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นพนักงานบริษัทนะ พนักงานบริษัทเอาก่อนเลย วิธีแรกเลย กู้เงินสหกรณ์ อย่างที่เราเนี่ยมีน้องๆ เอ่อ ทีมงานก็ไปสืบมา เออ กู้เงินสหกรณ์ อะไรอย่างเงี้ย บางบริษัทก็จะคิดประมาณ สี่ สี่ถึงเจ็ด ต่อปี คุณคิดดูว่าต่อปีอ่ะ เออ เทียบกับอีเมื่อกี้เป็นยังไง เหมือนนรกกับสวรรค์ถูกไหม เพราะฉะนั้นใครยังมีสถานภาพที่เป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะ เป็นพนักงานบริษัทอยู่ ก็ลองเออ โทรไปถามฝ่ายสหกรณ์ซิว่า เฮ้ย ดอกร้อยละเท่าไหร่ หรืออย่างสหกรณ์ของพวกจุฬาธรรมศาสตร์อะไรอย่างงี้ ก็รู้สึกว่าดอกถูกอะ ดอกไม่ได้แบบมหาโหดแบบนั้นอะ เออ มันก็จะ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรประมาณนี้ เออ เราไม่ได้ดูข้อมูลที่ชัดเจน แต่ว่าคร่าวๆเนี่ย มันคือต่อปีประมาณอย่างเงี้ยค่ะ สี่ถึงเจ็ด สี่ถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะแล้วแต่อะไรเงี้ยเนาะว่า เออ คุณเป็นสมาชิกสหกรณ์อยู่แล้วหรือเปล่า หรืออะไรยังไงแต่ละที่ไม่เหมือนกัน อ่า แต่ถ้าไม่ใช่สหกรณ์ลองมาดู เขาบอกว่าถ้าคุณมีบ้านอยู่แล้ว มีคอนโดมีบ้านตอนนี้เคว้งคว้างมาก คือคนคนที่มันจะจมน้ำอะนะมันต้องหาแบบ ขอนเกาะขอนไม้ก่อนเกาะให้แน่นก่อนแล้วตั้งสติดูว่าฉันมีสินทรัพย์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออเช่นตอนนี้เออว่ะบ้านไปคุยกับแบงค์ดีกว่าเอาบ้านเข้าได้ไหม คือถ้าเอาบ้านเข้าอะไรอย่างเงี้ยเออโอเคเป็นหนี้เพิ่มก็จริงแต่ดีกว่าที่คุณจะเดินไปหาเจ๊เจออะไรอย่างนั้นไหมล่ะสองร้อย สามร้อย เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยดีกว่าเยอะมากเพราะว่าถ้าเอาบ้านไปเข้าแบงค์เราได้เงินออกมากู้สถานการณ์ไว้ก่อนเนี่ยดอกเบี้ยมันก็จะประมาณที่เราดูนะประมาณ สี่ถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้อ่า สี่ถึงเก้า อันนี้เอาลองไปคุยกับแบงค์ดูอ่าก็แต่ละแบงค์ดอกไม่เท่ากันอย่างเช่นถ้าแบงค์ไหนเขาแบบเงื่อนไขเยอะหน่อยคุณต้องยื่นเอกสงเอกสารอะไรอย่างงี้ก็เอออาจจะดอกถูกหน่อยแต่ถ้าแบบเอออันไหนไม่ต้องเยอะมากก็อาจจะดอก เอ่อแพงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะมีบางคนบอกว่าฉันมีรถเออฉันมีรถผ่อนหมดไปแล้วด้วยหรืออะไรอย่างงี้เนาะลองดูมันมีสินเชื่อที่จะแบบเอารถไปแลกเงินเอารถไปแลกเงินมากู้สถานการณ์ไว้ก่อนดอกเบี้ยก็จะประมาณสามถึงประมาณสิบ ห้า สามถึงสิบห้า อะไรแบบนี้เอ่อก็เอ่อหรือบางเจ้าอาจจะสูงกว่านี้นิดหน่อยนะอาจจะสิบ สิบเจ็ด สิบแปดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คร่าวๆมันจะอยู่ประมาณ สามถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเอารถไปแลกเงินมาเพราะว่าคือคุณจะต้องใช้เงินแล้วคุณอยู่ไม่ได้แล้วมันจะต้องจ่ายค่านู่นอะไรอะไรเงี้ยก็ลองดูอันนี้เป็นอีกที่หนึ่งที่สามารถเอาเงินออกมาก่อนเอามากู้สถานการณ์ไว้ก่อนอ่าแล้วก็บางคนมีประกันอ่าส่งประกันไป ไปกู้เงินจริงๆเขามีศัพท์ของประกันเนอะอะไรเงี้ยมูลค่าเงินสดนู่นนี่นั่นเราพูดบ้านๆแบบว่า ไปกู้เงินที่ตัวเองเนี่ยจ่ายค่าประกันไปนี่แหละอ่า ดอกเบี้ยก็จะประมาณถ้าเราจำไม่ผิดก็จะประมาณ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีคิดดูไปเทียบกับอีสองร้อย สองร้อยถึงเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ตะกี้เป็นยังไงคนละเรื่องเลยใช่ไหมอันนี้ไปกู้เงินที่ตัวเองส่งประกันไปอ่า เอาออกมาก่อนเอามา เอามากู้สถานการณ์ไว้ก่อนก็จะก็จะยังเป็นทางเลือกที่ดีอยู่นะหรือบางคนนี่ไปสี่ทางเลือกแล้วใช่ไหมสี่นะบางคนแบบเฮ้ยเรามีทองอยู่นี่ว่าเอาไปจำนำเอาไปตึงก่อนอ่าเอาไปตึงก่อนอะไรอย่างงี้ก็ได้อีกเหมือนกันก็ยังดีกว่าไปหาเจ๊อะไรอีกเหมือนกันเพราะว่านะมันก็ยังเป็นอีกวิธีหนึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยดอกเบี้ยก็จะประมาณ สิบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้อ่านะคะจำนำทอง หรือวิธีนี้ ง่ายที่สุดง่ายแต่ว่าไม่แนะนำพูดมาทั้งหมดนี่คือไม่แนะนำนะคะให้เป็นหนี้แต่ว่าถ้ามันจำเป็นจริงๆจำเป็นละไม่มีนี่โอ้โห ตายแล้วตายแล้ว เอาบัตรเครดิตเลยค่ะ ทุกคนใครที่มีบัตรเครดิตที่ยังมีวงเงินยังพอหมุนได้นะ บางคนแบบว่าเต็มจ้าเต็มก็ฮัลโหลไปช่องทางอื่นค่ะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าสมมติเอ้ยยังมีวงเงินเนาะเรายังไม่เคยใช้เลยหรืออะไรอย่างนี้ ใช้บัตรเครดิตไปกด เวลาเราทำบัตรเครดิตก็จะให้รหัสมาถูกไหมฮะสี่ตัวหรือกี่ตัวไม่รู้ตอนนี้ ก็เอาไปกดหน้าตู้ได้เลย อันนั้นคือคุณไม่ต้องยื่นเอกสารอะไรเลย แต่คุณต้องมีวงเงินที่ยังใช้ได้อยู่ ก็ตอนนี้สูงสุดเท่าไหร่คะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คนละโลกกับอีอีเงินกู้นอกระบบนั่นเลยเห็นไหมอย่างน้อยเนี่ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยคุณยังหายใจได้ แต่จริงๆเราก็ไม่สนับสนุนนะ บางคนต้องเดือดร้อนจริงๆนะคะ ย้ำว่าแบบต้องแบบโอ้โห เข้าตาจนแล้วอะสุดทางแล้วอะเออโอเควะต้องแบบยอมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะบางคน วงเงินบัตรเครดิตเต็มมีอีกช่องทางหนึ่งค่ะ ไปกดเขาเรียกอะไรนะ บัตรกดเงินสดนะ เดี๋ยวนี้จะมีเยอะนะ แบรนด์นู้นแบรนด์นี้ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ แต่ก็ยังดีอยู่ดีอะยังแบบดอกเบี้ยจะประมาณบางเจ้าก็ยี่สิบ ยี่สิบสองให้เต็มที่เลยอาสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คนละก็คนละโลกกับอีเงินกู้นอกระบบเหมือนกัน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนี่คุณยัง เออผ่อนไปเรื่อยๆยังหายใจได้เนาะเอออย่าเอาเงินกู้มากู้สถานการณ์ก่อนแล้วก็ยังหายใจต่อไปได้ หรือ อ่าไม่มีบัตรกดเงินสด บัตรเครดิตเต็มวงเงิน ลองเข้าไปคุยซิมันมีสินเชื่อบุคคลไหมแบงก์อ่ะมีมันจะมีเงินกู้อเนกประสงค์สำหรับแบบสินเชื่อบุคคลอะไรอย่างนี้เอ่อบางเจ้าก็จะคิด ยี่สิบสี่ บางเจ้าคิด ยี่สิบสอง หรืออะไรก็ตามแต่สูงสุดเนี่ย limit ที่เขากำหนดไว้ก็คือไม่เกิน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คิดยังไงก็ยังดีกว่าเงินกู้นรกนอกระบบนั่นถูกไหมคะอ่าก็ยังดีกว่าอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็ อ่ะลองเข้าไปคุยกับแบงค์ดู หรือ คนที่อยู่ตามต่างจังหวัดเขาจะมีอันนี้เดี๋ยวนี้อ่าเขาเรียก Nano Finance Pico Finance อะไรพวกนี้ เอ่อก็จะเป็นเงินกู้ที่แบบคนอยู่พวกตามต่างจังหวัดไอไอตัวเนี้ยพวกเนี้ยมันถูกตั้งขึ้นมาเพื่อให้ ให้คนเนี่ยไม่เดินไปหาเงินกู้นอกระบบ อ่าไม่หาไม่ออกไปหาเงินกู้นอกดอกเบี้ยมันก็จะยังโอ้โหแพงว่าถ้าเทียบกับบัตรเครดิตถ้าเทียบกับสินเชื่อบุคคลถ้าเทียบกับบัตรเงินสดอะไรอย่างเงี้ยเพราะดอกเบี้ยเนี่ยสูงสุดก็ยังคิดอยู่ประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์สามสิบห้า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้แต่ถามว่าดีกว่าไหมล่ะ ดีกว่าดีกว่าเยอะด้วยไม่ใช่ดีกว่า ดีกว่าคุณไปกู้แบบเราต้องแบบจ่ายดอกรายวันน่ะวันละสองถึงสี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยถูกไหมมันคนละเรื่องเลยอ่ะก็ลองดูค่ะถ้าเกิดว่าใครอยู่ต่างจังหวัดแล้วลองไปดูว่าแบบเออ Pico Finance Nano Finance อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างถ้าคุณแบบงงงอยู่อะไรวะ Pico Nano Finance อะไรเงี้ย Google เข้าไปเดี๋ยวนี้ใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์นะคะอย่างน้อยเนี่ยไอ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าช่องเก้าช่องทางที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยท้ายที่สุดแล้วดอกเบี้ยถูกกว่าคุณที่จะเดินไปตกหลุมพรางของหนี้นอกระบบแน่นอนหรือ สมมติไอ้เก้าช่องทางเนี้ยมันแบบเออโอเคมันยังไงมันก็ต้องเข้าระบบว่าไม่อยากเข้าระบบ ลองดูซิคนรอบตัวคุณญาติพี่น้อง เอ่อญาติพี่น้องเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆก็ไม่แนะนำนะเพื่อนพอเราไปยืมตังค์เพื่อนจะแบบว่าเอื้อมเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะช่วยตัวเองก่อนอะไรอย่างงี้ไงเออว่าเออเราดูซิสำรวจซิว่าเรามีทรัพย์สินเรามีอะไรที่อยู่รอบตัวเราไหมเราลองดูก่อนช่วยตัวเองก่อนแต่ไอเนี้ยมันคือเอ่อเก้าช่องทางที่จะสามารถช่วยคุณ เป็นตัวสกัดไม่ให้คุณเดินไปสู่หุบเหวของหนี้นอกระบบได้อย่างน้อยเนี่ยถ้าคุณไม่ไม่เดินไปถูกตรงนั้นน่ะเรามั่นใจว่าวันหนึ่งคุณจะพ้นจากหลุมพรางของหนี้ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณเดินไปแล้วตกหลุมหนี้นอกระบบ ยากมากๆพูดเลยยากมากๆไม่อยากให้คุณเดินไปถึงจุดนั้นเพราะฉะนั้นลองดูว่าไอ้เก้าช่องทางเนี้ยมันมีช่องทางไหนบ้างที่เป็นไปได้สำหรับคุณไปแล้วค่ะ